เราพามาเบิ่งไอ้แผ่นหินอู้แผ่นหินจะซื้อถึง
เป็นแผ่นหินโบราณเนี่ยแหละครับผม
แผ่นหินโบราณตั้งแต่ก่อนเนาะบ่เรียงก่อนที่จะเกิดบ้านบุงง้าว
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นกันนี่แหละก็เชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับพื้นที่ตรงนี้
อืม แผ่นหินแผ่นนี้มันเป็นเป็นหลักกิโลเป็นหมุดหมายสำหรับคนเดินทางแต่ก่อนนี่ทัพช้างทัพม้าที่สิเดินทางไปนครจำปาสีนี่จำเป็นจะต้องผ่านผ่านหม่องนี้แล้วก็มาพักแรมอยู่หม่องนี้ดูซื่อนาคูวีบเนาะแต่ก่อนนี่มันสิเป็นห้องเนาะ
มัน อืมครับ งั้นก็เป็นทางเป็นทางเป็นเป็นทางเลยครับทางเกินมหันเลยครับทางไปแถวแถวหนองหมูครับเนาะทางโซนหนองหมูครับอย่างเป็นทางเลยแหละ
เป็นห้องเป็นทางเออเป็นทางสมัยโบราณอ่ะ แมน
ตามที่เห็นเลยครับ
มันอยู่ในทางทางยาวอ้อมไปทางบ้านนกเหาะบ้านเล่าบ้านใดหุ่นทางหลังโรงเรียนนาภูไปจนฮอดนาดูน
หลักนี่ก็น่าจะมีอยู่ทุกห้าสิบกิโลแล้วครับคิดว่ามันบ่
แมน
น่าสิแม่นเนี่ยครับ
สี่สิบห้าสิบกิโลนี่
ประมาณนี้ครับสร้างไว้เพื่อเป็น
เขาจะสร้างไว้สร้างไว้สำหรับพักแรมแต่หม่องพักแรมนี่จะต้องอยู่ใกล้กับชุมชนเพื่อสิมีอาหาร
อืม
ชุมชนก็คือโนนบ้านเก่านั่นเอง
อ๋อซึ่งเป็นหมู่บ้านตั้งเก่าของเขาเลยครับอยู่หั่น
แมนแมน
อันนู้นมันเก่านี่แหละ
เป็นโนนบ้านเก่าแต่ก็หลังจากที่เขมรเสื่อมอำนาจลาวก็ได้เดินทางมาเกณฑ์ผู้คนมาทำสงครามเนาะ
โอ้ตอนสิบอกไว้บ้านเฮาก็ประวัติศาสตร์คักอยู่เด้ครับเนาะอันเฮานี่เนาะ
แมนแมน
โซนโซนนี่โซนเดินทางทับมาพักทับมาทับสร้างนี่พักโซนนี่ก็โอ้ต้องหาประวัติศาสตร์เรื่องเรามา
แมน
บอกกันหลายคนนะครับเนาะ
การล่มสลายของโนนบ้านเก่านี่เกิดจังเกิดเกิดย้อนสงครามมันบ่หนุ่มแจ็ค
อืมอันนี้ทั้งประวัติศาสตร์ด้วยครับผมบเกิดประทันสมัยนี้กัน
เกิดทันสมัยแต่ตามที่อ้ายศึกษามาเด้อโนนบ้านเก่านี่บ่ได้อยู่ในรอยเลื่อนของเปลือกโลก
อืมตามตามที่ผู้เฒ่าว่ามานี่ขาดเคลื่อนอยู่ครับแล้วมันว่าซั่นนะ
ก็บ่ตรงกันมันมันเป็นตำนานมันบ่แม่นเป็นประวัติศาสตร์ไอ้ผู้เฒ่าเว้านี่เว้าเป็นตำนานคำว่าตำนานนี่มันอาจสิเหลือเชื่อเนาะ
ครับ
อาจสิเหลือเชื่อแน่แต่ถ้าประวัติศาสตร์จริงๆนี่มันบ่ได้อยู่ในรอยเลื่อนของเปลือกโลกมันสิแยกได้จังใด
หรือว่าที่หมู่บ้านต้องแตกไปมันหรือมันเพราะความขาดแคลนน้ำอยากไปหาน้ำบ่หรือจั่งใดกันบ่ครับ
ภายใน นอนเนื่องจากเกิดสงครามเพราะว่าผู้ชายนี่ถูกเกณฑ์ไปเฮ็ดสงครามไปสงสงครามลาวกับพี่ไม้นี่
อืมครับ
จนหมดก็เลยเหลือแต่ผู้หญิงแล้วเฮียนซานบ้านซองทั้งหมดถูกยึด
เลยต้องจำเป็นต้องอพยพหมู่บ้านใหญ่บ้านเขาไปพุ่นนี่ครับ
เลยจำเป็นต้องย้ายไปโรงพยาบาลบุ่งง้าว
อืม เพราะว่าเงินถิ่นฐานของเก่านี่ลูกผัวผู้ทรงผู้ซ้ายผู้ แรงงานหลักก็ ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารไปเลยครับ
แม่น ความแต่สงครามแตกพ่ายหมู่บ้านก็เลยต้อง ต้องสลายตัว สลายตัวแล้วบัดนี้ที่ไร่ที่นานี่ถูกยึดหมด
อืม
ที่นาอยู่ทุ่งไง อยู่ทงหนองเสียกนี่ถูกยึดหมด ยึดโดยศักดินาทางโคราช ทางโคราชเพิ่นมายึด ยึดแล้วเอาคนโคราชมาอยู่ ก็สิมีคนละแวกนี่ละแวกลุ่มน้ำนี่สิเว้าสิมีอยู่สองหมู่บ้านเนาะที่เพิ่นเว้าเว้าไทยโคราชเนาะ
แม่นครับมีมีครับมีมีเลยล่ะ
นี่เนาะ
เพราะมันเป็นเชื้อสายเพิ่นมาในสมัยพุ่นเลยล่ะครับเบิ่งอยู่นี่
อืม แล้วบัดนี้คนคน คนในโนนบ้านเก่านี่ก็เลยจำเป็นต้อง ได้ถอยลงไปอยู่กับไอ้ คนบ้านบุ่งง้าวที่มาตั้งอยู่ ประมาณหกถึงเจ็ดครอบครัว